ฮะ ใครจะไปรู้ว่ามีคาเฟ่แบบนี้ที่บรรทัดทองด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำไมใครแกล้งน้องมากิมะ <laughs> แต่สมควรแล้ว ตอนเข้ามาที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีตัวละครอนิเมะเยอะแยะแบบนี้มายืนต้อนรับเราเลย แล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีแบบนี้แค่ตรงนี้ทุกคน คือเขาตกแต่งเป็นอนิเมะทั้งร้าน ก็เลยแอบงงว่าตอนนี้อยู่บรรทัดทองหรือว่าอยู่เมกาพลาซ่า แล้วใครที่มาแบบไม่มีชุดนะไม่ต้องกลัว คือเขามีชุดยูกาตะแล้วก็ชุดคอสเพลย์ให้ยืมถ่ายรูปฟรีๆเลย เอาจริงนะแค่มายืมชุดก็คุ้มแล้วอะโปสเตอร์คอนญี่ปุ่นเขาก็มีนะ และอันนี้เราก็มาเจอแบบคู่เดนจิพาวเวอร์ตรงนี้พอดีคือแบบมันน่ารักมาก ดูน้องเหมียววี่ ส่วนอันนี้ก็เออน่ารักมั้ง ในส่วนของเมนูแล้วก็เออป้ายต่างๆในร้านก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ feel แบบอยู่ญี่ปุ่นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนไอติมเขาเป็นแบบ homemade ด้วยนะ เออ ก็จะมีราคาแล้วก็รสชาติประมาณนี้เลย เราสั่งเป็นไอติมชาเขียวกับไอติมข้าวมั้งหรืออะไรสักอย่างมานะ คือถ้าจำไม่ผิดคือไอติมข้าวอร่อย สภาพเราวันนั้นคือดูไม่ได้เลยเอาไปแค่นี้ก่อนนะ ความจริงคือแต่ละโต๊ะคือแบบมีตุ๊กตาประจำโต๊ะเลยอะแต่คือเราแบบไม่ได้ถ่ายมาลืม เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่าร้านชื่อมิยุกิเปิดประมาณบ่ายสามถึงห้าทุ่ม